เพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2566 นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราจะมาตามหา โรงภาพยนตร์ศรีสุรินทร์นะคะศรีสุรินทร์ภาพยนตร์นะคะ อดีตโรงหนังที่เคยเจริญรุ่งเรือง ตั้งแต่พ.ศ. 2493 จนถึงพ.ศ. 2535 นะคะ FC อันนี้เราจะเข้าทางประตูนี้และเดินเข้าไปนะคะ นี่คือหน้า โรงหนังศรีสุรินทร์ภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูในซอยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ว่าโรงเรียน อดีตที่เคยรุ่งเรืองอยู่ตรงไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะบริเวณนี้ก็คือ หลัง สถานีรถไฟมานะคะ ก็จะอยู่ชุมชนหลังสถานีรถไฟนะคะเพื่อน เราก็ตามมาตามภาพนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราไปตามหา โรงภาพยนตร์คาเท่แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาที่ศรีสุรินทร์ภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนสีว่ายังเหลือร่องรอยอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เราเข้าหน้าร้านกิมซองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามแม่ๆว่าเคยเห็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเคยรู้จัก โรงหนังศรีสุรินทร์เก่าไหมลูก
จังค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้เหรอคะ แต่ทุกวันนี้เขาสร้างอะไรไม่รู้
อ๋อตรงที่เป็น รูปช้างนั่นนะ
จ้ะ
อ๋อเหรอคะ เพื่อนๆน้องบอกว่าโรงหนังศรีสุรินทร์เก่าอยู่ข้างหน้าเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะ นี่นะคะ เราเข้ามาแล้วนะคะเพื่อน FC แต่ข้างหน้าโรงหนังก็จะเป็นวัด สุรินทาวาสนะคะ นี่นะคะ โหเราเข้ามานะคะ นี่เพื่อน เดี๋ยวนี้เป็นรูปปั้นช้างแล้วนะคะ นี่ โอ้ สวยงามนะคะ เข้ามา บอกว่าให้ ถ่ายเราเคยมาอนุญาตแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เพื่อนสิ นี่ค่ะ ข้างหน้า จะมีศาล สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะมี อ๋อ เนี่ย อันนี้ก็คือ โรงหนังเก่านะเพื่อนๆที่ เดี๋ยวนี้กลายเป็น บ้านเรือนไทยนะคะสวยงามแล้วก็เต็มไปด้วย ช้างนะคะ โอ้ นะคะเดี๋ยวเราไปขออนุญาต ถ่ายภาพก่อน ฉากนี้นะคะก็จะเป็น นี่ ตรงนี้สวยงามมากนะคะเพื่อนๆสี
สวยจังเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงค่ะ
ค่ะ มาตามหาพี่มาตามหาโรงหนังศรีสุรินทร์ค่ะ
สวยไหมเห็นไหม
พี่ทำข่าวก็เลย
เหรอ
จ้ะก็
เห็นรูปหนูบ่
เห็นแล้วค่ะ
แต่ว่าสวยมากค่ะคุณแม่แต่ว่าสวยปะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่ถามหน่อย
ค่ะ
หมูรู้จักโรงหนังศรีสุรินทร์ไหมลูก
ไม่จ้าลุงแม่ไม่จ้าคุณแม่ค่ะถามในเคาน์เตอร์ฮัลโหล
ไม่รู้จัก ยังไม่ค่ะไหนหนูทำเดี๋ยว อ๋อหนูทำงานอะไรคะ
My own business yourself ค่ะ
อ๋อนี่ไง
สามีทำงาน KPMG ค่ะ My Lawyer KPMG ค่ะ
อ๋อยังสวยอยู่
ปรึกษาหุ้นส่วนธุรกิจเกี่ยวกับกฎหมายได้ค่ะ KPMG My Lawyer ค่ะ Big My Company ค่ะ
โอเค นะคะ
I'm my wife ค่ะ
โอเค
I'm my wife Peter William Redford ค่ะ My husband working KPMG Government ค่ะ
จ้ะบอกไทยเนี่ยอี เมียฟังบออก
Big My own business accountant ค่ะ
โอเคนะ
รับตรวจสอบบัญชีทุกอย่างด้วยนะคะ
อ๋อนะ คะ
My Lawyer KPMG ค่ะ สาทรค่ะ
KPMG สาทรค่ะมาจากกรุงเทพ
ค่ะสามี my Peter William Redford ค่ะ He from New Zealand and Thailand ค่ะ
อ๋อ โอเคนะคะขอบคุณมากนะเพื่อน
สวยบ่
FC ก็ข้างในก็จะไม่ได้ถ่ายรูปนะคะอันนี้ก็จะเป็นอยู่แถวหลังรถไฟนะคะ ปกตินะคะ สวยงามนะคะก็เป็นช้างนะคะ แล้วก็จะมีวัดนี้ตรงนี้คือที่เคยเป็นโรงหนังก็สร้างเป็นบ้านนะคะ รูปช้างสวยงามเลยนะคะจี นี่ก็คืออดีตที่เคยเป็นโรงหนังย่านนี้นะคะโรงภาพยนตร์ศรีสุรินทร์ที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีตนะคะปัจจุบันก็ทำเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ ให้อยู่แล้วก็คงความสวยงามไว้นะคะ ก็ยิ่งใหญ่ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาในกิมซองก็จะมี องค์พระศรีคเนศนะคะ รูปปั้นพระศรีคเนศแล้วก็รูปช้างสวยงามเลยนะคะบ้านข้างในไม่อนุญาตให้ ถ่ายรูปนะคะพิพิธภัณฑ์ช้างนะคะ ตรงนี้สวยงามเลย ก็อยู่ตรงพิพิธภัณฑ์ช้างนี่เองนะคะแต่ว่า เราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ สวยงามนะคะ นี่คือ ที่เจริญรุ่งเรืองในอดีตนะคะแล้วก็เรามาเก็บภาพให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน กับบรรยากาศ โรงหนังศรีสุรินทร์ที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีตตั้งแต่พ.ศ. 2493 ถึงพ.ศ.
2535 นะคะ ก็ การเวลาเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเหลือไว้แค่ความทรงจำ ความสวยงาม เก็บไว้นะคะคงเป็นเจ้าของก็จะ มาปลูกสร้าง เป็นพิพิธภัณฑ์ช้างไว้นะคะ เรา เข้าไม่ได้นะคะ FC เราอยู่ได้แค่ข้างนอกนะคะอนุญาตให้ถ่ายแค่ด้านนอกเลยนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นวัดสุรินทราวาสนะคะ คิดถึงสุรินทร์นะคะ ก็มาตรงนี้นะคะ หลายๆคน จะคิดถึงนะคะ เรามาเก็บสวน เนี่ย ความสวยงามไว้นะคะ พิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นะคะ หรือจะเข้ามาในถนน เนี่ย สนิทนิคมรัฐ ก็จะ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นช้างเต็มไปหมดเลยนะคะ จากที่เคยเป็นโรงหนังในอดีตนะที่เคยรุ่งเรือง ก็มาเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างนะคะ ทำความสวยงามให้กับทุกคนได้มาชมกันเราไม่รู้นะคะเข้าข้างในไม่ได้นะคะจี ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านเก่าแก่ สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะแม่มาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะอุ้แม่เห็นหนูมาขนหัวลุกเลยนะคะลูก
ครับ
ไม่รู้เป็นอะไรนะ คือแม่เข้ามานะคะคือเพื่อนๆที่ต่างประเทศที่อยู่ญี่ปุ่นเยอรมันแล้วก็อเมริกาอยากเห็นเก็บภาพเก่าๆของโรงหนังศรีสุรินทร์ที่เคยรุ่งเรืองตั้งแต่พ.ศ. 2493 จนถึงพ.ศ. 2535 เก็บไว้ให้ดูหน่อยก็เลยแม่ไปเก็บคาเท่แล้วไม่เหลือร่องรอยคาเท่คือเป็นตึกแต่แล้วแม่ก็มาตามหานะว่าร้านกิมซองก็เข้ามาตรงนั้น search ดูนะคะ
ใช่ใช่
หนูแล้วก็มาเห็นแต่บ้านช้างพิพิธภัณฑ์บ้านช้าง สร้างยังไงคะเป็นของส่วนตัวของหนูหรือยังไงคะลูก
ก็จะเป็นของคุณพ่อครับผมเป็นถ้าตรงพิพิธภัณฑ์จะเป็น
ของคุณพ่อ
The ช้าง Knowledge Park ครับชื่อ
อืม
ตอนนี้ก็คือกำลังอยู่ขั้นตอนแบบว่ากำลังตกแต่งภายในอยู่ครับ
อือหือ
ข้างในก็จะมีฐานเป็น คนกับช้าง
อือหือ
แล้วก็ จะเป็น ช้างกับศาสนาช้างกับพระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห เหรอคะ ก็เห็นคำแบบ
ใช่แล้วก็เป็น ใช่
อลังการมากเลย
ใช่ครับ
แม่ก็เลยว่าเอ๊ะ ทีแรกนึกว่าเป็นวัดหรืออะไร
ของวัดก็เป็นส่วนนี้ครับผมวัดสุรินทราวาส
ส่วนนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรานะคะ
ใช่ครับผมเพราะที่ดินตรงนี้ก็คือเป็นบริจาคให้วัดไป
อ๋อบริจาคส่วนนั้นให้วัด
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนนี้ก็เก็บ ที่เหลือความทรงจำที่สวยงามนะ
ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นลานพิฆเนศครับตรงนี้ก็มากราบไหว้บูชาได้
ที่เคยรุ่งเรือง อ๋อ ครับมากราบสักการะได้เนาะ
ใช่ครับ
ใครใครทุกคนก็เข้ามากราบสักการะได้นะคะ
ใช่
ถ้าอันนี้เสร็จเราเข้าชมได้ไหมลูก
เอาเดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันครับว่าเสร็จตอนช่วงไหนอะไรยังไง
ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า ใช่ก็รอให้เสร็จก่อนยังไงค่อยพูดกันอีกทีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงเพราะว่าแม่ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะก็จะมาติดตามดูเรื่อยๆนะคะมาหลายครั้งแล้วก็เก็บบ้าน ยังไม่ได้ รู้จักเจ้าของค่ะดีใจมากวันนี้นะคะแม่ดีใจมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมอันนี้เป็นบ้านช้างครับจะเป็นขายพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับช้าง
อ๋อเหรอคะ
ก็จะมีพวกงาช้างพวกอะไรอย่างนี้ก็มี พวกเครื่องประดับพวกงาช้างแปรรูปก็มี
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ดีใจมากเลยวันนี้ไม่ผิดหวัง
ครับ
ศึกษาข้อมูลตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว
ครับผม
ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องไปค่ะ <laughs> ก็ไม่ผิดหวังค่ะขอบคุณเจ้าของบ้านช้างมากเลยดังนั้นแม่ขอเก็บวิวนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะจบคลิปนะคะก็เจ้าของชื่ออะไรบอกได้ไหมคะ
ได้ครับ กวินวัฒน์ครับผม
กวินวัฒน์
ครับแยกกวินก็ได้
ค่ะ คุณกวินนะคะเจ้าของบ้านช้างในวันนี้นะคะขอบคุณคุณกวินมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นะคะเพื่อนๆก็เจอเจ้าของบ้านช้างคุณกวินนะคะเจ้าของบ้านช้างนะคะก็นี่เป็นบ้านเก่านะคะบ้านนี้เป็นบ้านเก่าแก่นะคะเพื่อนเก็บไปให้ดูคือสุรินทร์ก็คงจะมีที่นี่นะคะที่เป็น สวยงามมากและก็เหลืออะไรที่เป็นแบบเก่าแก่ไว้ให้เราได้ชมกันนะคะเพื่อนๆมาได้นะคะอยู่ เนี่ย กิมซองนะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะเพื่อน FC เราไม่ผิดหวังเลยนะคะ วันนี้ นี่ก็คือความรุ่งเรืองในอดีตก็เก็บไว้ความดีๆแล้วก็ มีปู่พ่อศรีคเนศให้สักการะบูชาได้นะคะ คือบอกว่าแต่ข้างในท่านไม่ อนุญาตเพราะว่าเป็นของ ยังไม่เสร็จนะคะก็ต้องรออีกทีนะคะว่าเป็นยังไง นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ พาเพื่อนๆมาตามหา โรงภาพยนตร์ศรีสุรินทร์นะคะก็ถึงเวลาสมควรนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดนะคะเราต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไปชมที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ